ผมวันนี้มาปราบหนูนครนายกครับผมนี่ แจ๋ว เราชมครับผมพี่น้องจะเป็นไหนนี่เบิ้งใส่เบิ้งไม้ครับผมเป็นแบบนี้ครับผมนี่ นี่ผมห้อยมานี่ครับนี่ ผมห้อยมันกัดเขาคนเจ้ามันนี่ ห้อยมันกัดเขาคนนี่ครับเห็นบ่ นี่เบิ้งนี่ มีขี้เลยนะเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย นี่ ไม่ธรรมดานะกัดเมื่อคืนนี่เอง เอาเห็นไหมกระไส้ไปหนีเลยครับนี่ ห้อยคุยห้อยเคียนี่พลังสีฟ้าครับผมสูตรเข้มข้นของไม้ลพบุรีครับผมนี่ เปลี่ยนติ๊กเกอร์ใหม่ได้ไหม <laughs> นี่ครับฉีดไปสองที่ครับผม นี่ครับผมที่เป็นยังไงรอชมครับ จะมาไหมนี่นี่จะมาไม่มาเดี๋ยวดูดูกันครับผมนี่ แจ๋วพี่น้อง จัดไปครับผม อาจารย์สารจะฟังปุ่นครับผม ไปครับผมพลังสีฟ้าน้ำแดงวันนี้ลุยนครนายกครับ วันแรก นี่ครับผมพี่น้องไปกันน้ำมาหาจนพอ มาเจอห้อยจิ้งหรีดกัดครับนี่ครับ นี่ครับรอยจิ้งหรีดกัด นี่ มีขี้ด้วยนั่น ขี้มันอยู่ใต้ยา นี่ น่าจะกัดเมื่อคืนนี้ครับผม นี่ยังสดๆอยู่เลยนี่ เห็นไหมครับนี่ ดูว่ามันกัด เมื่อคืนหรือเมื่อวานเนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ รอยมันกัด เราก็จะจัดเลยครับ พลังสีฟ้าครับให้ไหม ถ้าหมายเป็นเชื้อๆแบบนี้มันจะเน้นสีฟ้าก่อนนะครับผม นี่ครับ จะไม่ค่อยเน้นสีแดงนะครับผม เพราะมาแบบนี้สีฟ้าเขาจะสู้ได้ครับผม ชอบครับผมจัดไปครับ รอดูครับไอ้จิ้งหรีดตัวนี้มันจะมาไหม <laughs> จิ้งหรีดตัวนี้มันจะมาไหมมันขี้ใหญ่นะครับจิ้งหรีดตัวนั้น โอ้ จัดไปครับผมเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกัน ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมชอบการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเรา พลังสีฟ้าครับผมนครนายกวันแรก
ครับผมพี่น้อง
นี่ผมจะลองเอาสีแดงสู้ดิ นี่ครับผมเดินมาอีกสักพักหนึ่งหลังแรกผมใส่สีฟ้าที่ว่ามันกัดนะครับ ผมเดินมาอีกสี่ห้าก้าวมาเจอรอยกัดแบบนี้ครับผมนี่ ผมก็เลยจะลองเอาน้ำแดงใส่ ดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไงนี่ นี่นะครับผม นี่ น้ำแดงของเราไม่ใช่แฟนต้าฮีโร่บอยนะครับผม อ่ะฉีดไปสี่ครั้งครับผมนี่ ดูดิไม้อย่างนี้น้ำแดงมันจะเข้าไหม ชื้นๆอยู่นั่นรอยมันกัดใช่ไหมรอยกัดเมื่อคืน ดู มันกัดกินต้นเลยครับเอา ไปครับผมนี่บ่วงไม่อยู่กลางคะนาเลย มันก็รอยมันวิ่งแล้วเขาใส่ไว้นะครับหนุนรอยมันกัดอยู่ฝั่งโน้นครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กัดแยกคาจนตายหมดอ่ะ ดูดิจะข้ามมากินเราไหม จัดไปน้ำแดงสู้เขาลูกพ่อ เอาครับผมพี่น้องนี่เป็นเวลายังมือแรงนะครับผมเขาเห็นงาน ใส่กลับไปก็ได้น้อยนึงครับผมมือนี้ อาจารย์มาบนเวทีประทับใจแต่ว่าร่างหุงข้าวครับผมนี่ <laughs> อยู่สองคนเราจะกินอะไรจานวันนี้ เมนูวันแรกผัดปลากระป๋องทอดไข่ครับ ต้มผักเนาะ พริกป่นบีบมะนาว กวางตุ้งดิ ตุ้งดอกผัดน้ำมันเหรอ เดี๋ยวเราลงมาให้ดูเดี๋ยว ตอนนี้หุงข้าวก่อน อืมเดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศยังมาแรง เมนูเดี๋ยวเท่าครับผมพี่น้อง ยังไม่มีอะไรก็ผัดปลากระป๋องไปก่อนครับผัดเผ็ดปลากระป๋อง กินกับต้มผัก นะอาจารย์นำรส เดี๋ยวทอดไข่
อ่าเสร็จแล้ว
อากาศไม่ค่อยดีวันนี้ <laughs> แย่ ไม่รู้จะกินให้มันหายกินให้มันหนักก็เบาหวานนะครับ อืม พอไม่กิน พอเราไม่กินครับว่าขาดยา กินเข้ามาแล้วเวียนหัวเวียนหางนะครับ โอ้ อาจารย์ไปได้ไม้ขัดหม้อมาจากไหน
ไม้ไอ้นั่นเราแหละ
เหรอ
ไม้ปาด กาวเลย
ปาดกาวเหรอ นี่เข่าห้อนะครับหงแบบโบราณเนี่ย
สุกแล้วดูดิ
ผมไม่ค่อยได้ทักทายเพราะว่าผมอาการไม่ดี นะเพิ่ง มันน่าจะสุกอาจารย์ โอ้โหนะครับเนี่ย หงแบบโบราณแบบว่าลิ้นน้ำเช็ดน้ำนะหงแบบเช็ดน้ำนะ นี่ เอาครับผมเนาะบรรยากาศบ้านๆท้ายออกไปนี่นะครับนะ ห่างๆเนี่ยไทยไก่ไม่ค่อยเห็น เก็บภาพบรรยากาศ ฝากพี่ฟังหน่อยโอ้สะท้อนแสงจ้าดเลยอาจารย์ป๊อปป๊อปฝุ่น ใช้ได้ใช้ได้ อืม ขโมยขโมยเห็นดีใจเลย <laughs> พุ่นปงมงปงมงพุ่นพุ่น โอ้ตอนนี้เราใส่ถี่ยิบเลยนี่หว่าอาจารย์ บ่วงเราหน่อย พุ่น พุ่น
ดี
ผมปักบนขนาดโอ้โหสองสามอัน
ใส่อะไรดีนะ
อาจารย์ น่าจะหมดเลยนะ อ่ะ ทานหลอดกัน น้ำลงไป นี่ครับเนี่ยกินข้าวมาแรง อืม แล้วเราก็จะ ต้มผักใช่ไหม
ต้มผัก
ต้มผักอีกอย่างกินกับเนี่ยครับผัดผักปลากระป๋อง มือเนี่ยกินแซ่บๆเดี๋ยวเรากินน้ำกันครับ
บ้าน
เป็นไงอาจารย์ กินข้าวทงทงแซ่บเลย สองคน นี่ครับผม นึกกินข้าวมือนี่นะ ผัดปลากระป๋อง ลวกผักกวางตุ้งครับผมผักกระจ้อนนี่ครับเนี่ยมาเท่ากับทอดไข่นี่ครับ ใบมะม่วงหิมพานต์ครับผมมากินครับอันนี้ แซ่บๆผมมีแจ่วบองดอก แจ่วบองน้องบริกับเศร้าขายแล้วบริกินแล้วบัด
กิจการก็จบเท่านั้นแหละ
อืมแต่เขาจะรวยแล้วเลิกขายพี่น้อย อืม อ๋อแซ่บ
มันพริกยั่วๆเลย
ๆยั่วๆพี่น้อยมาแซ่บกันครับผมนี่มา บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้านครนายกมือนี่ จักสิมามาไหนบ่ไม้ใส่คนแหลกไอ้เล่วะมือนี่ ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผมมายามกลับเลยครับผมมาเบิ่งหลังแหลกเขา ที่ผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผมผมเรียบร้อยครับผม หลังนี้ฮะ หลังที่เพื่อหลังแหลกให้เบิ่งครับผมนี่นี่ เจ้าของห้อยกัดนี่ครับผมนี่ครับหงายท้องบางงาง บอกแล้วเงี้ยโลแหล่วะ เรียบร้อยครับผม อึ๊บเอา นี่เป็นหนูใหญ่วะ อืม อืมไปครับผมนี่ ตัวแหลกมันแหกหมันโอ้ หนูพุก ไม่ห้อยในกัดเขาแสดงมีหลายตัวอยู่ เนาะ กัดตรงนี้บลันครับเอาเอาเงี้ยไปกินดีกว่าเขาข้างหลัง โอ้โหมันเขาข้างหลังครับ ไป คุยคุยเสียหลายวันโอ้หายมัน ครับผมมาทางนี้โอ้ เรียบร้อยครับผมเฮ้ย หนูน้อยอยู่ นี่อะไร โอ้ เรียบร้อยครับ ตัวที่สองเข้ามาแล้ว บ่วงมันติดนะครับ โอ้เปียกมันนอด เขาก็เครื่องตัวแล้ว ไปครับผม โอ้เรียบร้อยครับผมนี่ เออ มึงเปียกมันยอดบ่ นี่ครับ โอ้ย เอาจนเปียกมันยอดวัด อือเขาอยู่ อือเงียหายไปอีกเอ้า นี่โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เรียบร้อยครับผม ไปต่อครับผม เร่งด่วนนะ พอวันนี้มาติดอ่าเครื่องสูบน้ำครับผมเออมาครับมาครับ แจ๋ว นี่หลังนี้ครับผมมากิน โอ้อหย่างวะ น้ำแดงผมเนี่ยนี่กระเด็นไม่พี่ครับผม หนูมาอยู่นี่อย่างวะ เออ มันคือมาอยู่วะไม่ใส่วะ ตายแล้ว เตัวนั้นมาอยู่แต่ว่าตัวนี้อยู่ครับพี่น้องนี่ อืมไปไปนี่หุ่นเฮือนรอเหล่ว่า เปียกมันยอดเป็นญาติครับหนู หนูรุ่นนี้ครับกำลังหลายนี่ รอเหล่บ่เปียกเบิดนี่คน เออ ไปครับผมรุ่นดอกก็เขาหน่อยหน่อยตึกเรื่องหลังเลย บวงเบิ้งกันเลยใส่ทั้งบนทั้งกลับไปทำไมนี่บ่บวงเขาบดี เห็นไหมเออไป สุดยอด ครับผมเห็นว่ามือผมรีวิวไว้ ไอ้ไทยดักบวงพี่น้องเบิ้งผมเห็นมีเสียกตึงๆยอนๆมีบวงหล่มมีตัวบ่ครับนี่ นี่เอ้ามีตัวครับผมนี่ นี่ครับผม ตัวหนึ่งตัวเอ้า นี่นี่ที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ้งย้อนมันย้อนแสงข้างหลังนี่ เอาแล้วก็หลังนี่ นี่ เรียบร้อยครับผมนี่นี่ นี่อีกตัวหนึ่งครับผมนี่เดี๋ยว นี่อีกหนึ่งตัวฮะเอ้ย เออนี่ครับผม งานบวงเฮาสองตัวครับผมเดี๋ยวเบิ่งอีกกัน เอาอีกกันนะครับนะอ้าวสองตัวหลังนี้บ่เอาครับผม กลับเขาก็บ่เอามาดึงซื้อนี่ กลับนี่ครับ กลับมาดึงซื้อเด้อ เดี๋ยวมันกันเฮาก็ มันโดดมากินฟังพี่อหย่างของมันวะไอ้กาดอีเด้หนูนี่ มันมีความฉลาดมันกินเขามึง พี่น้อง เดี๋ยวพยายามเอ้ยนี่อีกตัวหนึ่งครับผมเรียบร้อยนี่ นี่นี่นี่เรียบร้อย อันนี้เอาอีกเรียบร้อยอ้าวครับผม อันนี้ลันฟ้าวครับผมพี่น้อง เอานี่ลันฟ้าว เบิดแล้วครับผมนี่นี่ตัว อันนี้น่าจะเป็นวงเพิ่นนะครับบนวงของเขา ผมดูครับติดบอลหลังนี่ โอ้นี่ลันฟ้าวครับผมมา เก็บไปนวดเอาครับเดี๋ยวให้เก็บกลับไปนะครับนะนี่ อืม อืมต้องจัดการมันก่อนครับนี่นี่นี่ นี่ อึ๊บ ว้าว ออกมาสินี่ครับ เรียบร้อย <laughs> นี่ตัวหนึ่ง ไม่หล่นไม่หล่น เอาสวยได้สี่ตัว อ่ะคือว่าได้สี่ตัวครับผมพูด ยงยงเลย <laughs> จะไปใส่ละนะจะไปใส่จะไปใส่นี่ เอานี่ครับ อืมมีผลงานให้เบิ้งอยู่ครับผมนี่เขาบ่วงเบอร์ รวดสิบสี่มันก็ได้หายเสร็จแล้วเนาะนี่ แจ๋วครับพี่น้องเอาจัดไปครับ โอ้แดด เรียบร้อยครับผมนี่มึงเจอ เป็นไงรวดเบอร์สิบสี่ เรียบร้อยไหมหำนี่ อ้วนตึบครับผมนี่ปื้ย จัดไปครับผม เออ จัดไปจัดไป <laughs> ไปครับรวดหน่อยนึงนะครับนะขออภัยหลาย เพราะเพิ่นสิมาตั้งเครื่องสูบน้ำเขาต้องรีบเก็บ แล้วก็ให้เพิ่นเนาะรถเขาขวางทางเพิ่นเนาะ ไปครับผม ผมผมใส่บ่วงอ๋อนั่นแน่แน่ อันแน่ อันแน่ครับผมพี่น้องมึงห้อยผมใส่ไปนี่ มึงมันเล่นมา นี่ครับผมพี่น้อง <laughs> มึงจะไปไหนเสียบักขำตรงนี่ครับนี่ครับ เออที่เราไปสิบสี่ ขำตรงเอ้ยจัดไปครับผมพี่น้องเรียบร้อยนั่นแหละนั่นแหละมีการเช็ดปากอีกพี่น้องข้างบนหลังนี้ครับ ผมใส่ไปกลางข้างหน้าเลยผมไม่เห็นตัวทางมันหรอกครับผมนี่ แต่ว่านี่ ผมรู้สึกว่ามันคือมันสีแลนนะครับผมนี่พี่น้องเบิ้งตัวหนู โอ้โห เบิ้งเบิ้ง อุ้ยครับกว่า เอาเก็บหนูครับผมพี่น้องโอ้เรียบร้อยห้อยจิ้งหรีดที่ผมว่า <laughs> จิ้งหรีดโพดเพราะเพราะมันกัดหอดไอ้กกหนูไหมโอ้ยพ่อน่ะพี่น้องเอ้ย ขาวมาหอดเต็มลำ น้ำแดงก็เอาเรื่องครับผมนี่นี่ จัดไป ดินเปียก ห้อยจิ้งหรีดหมูหลังแรกเมื่อเอาเมื่อเอาหลังที่สองครับผม <laughs> จัดไปครับผมนี่ มึงจะรออะไรก็น้ำแดงไอ้ไหมวะจัดไปครับ พี่น้องเบิ้งผมใส่พี่น้องเบิ้งอย่างนี้ สิบ่ถือเลขสิบ่อยไหม เบิ้ง เบิ้งเข่าเต็มคอเลยพี่น้องไอ้พุ่น นี่ โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะพี่น้อง เบิ้ง มันมันตุยเลยบ่ โอ้ โอ้ยฟ้าวเด้อเดี๋ยวสิเอาโพสให้โอ้ยเนาะหัดคอ บ่วงหมานี่ไหมบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะฮะพี่น้องเอ้ยพูดนะ โอ้ยตายตายตายเอาเอา ขออนุญาตพี่น้องนะนี่มันมาถือเองนะผมไม่ได้ใส่มันนะ เอาเดี๋ยวปลดเขาออกก่อนครับผมโอ้ยเนาะ ตายเลย ครับพี่น้องปล่อยเลยนี่ รอดมาเนาะหากินเลยรัดคออย่างคักเลย เอาน่าจะรอดแต่เขาจังบ่ตุย เอา ไปเด้อเอาไป เออปล่อยเต่าให้ปล่อยแห้งมันว่า ปุ่มไป พุ่น <laughs> เอาฟืนอยู่ครับฟืนอยู่ไปไปรถ เหนื่อยพี่น้องเลย โอ้เรียบร้อยครับผมนี่ มาอีกแล้วหนึ่งตัว ใหญ่ๆคือบุมี่ว่ะ น้องมึง ไซโลหมดละ ทุกไรเสร็จเขาหมดละ มีแต่ซ้ำนี่ครับผม อืม เอาเลยเดียวครับผมนี่อืมไม่ไหม เจอรถสิบสี่กูตายปะ เจอรถสิบสี่ห้อยไหมอัดเข้าไป เรียบร้อยสิครับ อืม บางนี้มันบ่เอาพี่น้อง เอาเก็บหนูครับผมห้องเหลือเกินเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ครับผมพี่น้องมาเห็ดหนูมือแรกเขาครับผมนี่ผลงานมือแรกหนูเขา กับขี้ผึ้งคือเราครับผมนี่ ขี้ผึ้งถอนขนหนูโดยเฉพาะครับผมนี่ที่เป็นลักษณะนี้นะครับเด้อ เพื่อสนใจกับทักแชทเพจมาครับผมนี่มันที่หนูจิ้มล่างครับมือแรก ในหนูสองสี่หกเจ็ดแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้าตัวครับผม เอาพอได้อยู่ครับจิ้มล่าง โอ้ยเมื่อวานมาในครับเขาไปเขาดีถอนขนหนูแล้วก็ นี่เขามาไม้ไม้ด้วยครับด้วยนี่ นี่ครับอยู่นี่ครับบางลูกเสือ นี่ครับผม อาจารย์ต้องกับนางยูโรเลยครับ เป็นไงอาจารย์วันนี้ <laughs> เมื่อคืนคิดว่า คนละห้าตัวก็พอดีแล้วใช่ไหม นี่ได้มาคนละสิบตัวครับผมสองคนก็คนละสิบเอา จะไปครับนี่นาเขาเพิ่งตีใหม่ครับเนี่ย ดูที่เนี่ยเป็นเงี้ย จะมีหนูหรือเปล่าวันเนี้ย เดี๋ยวรอดูครับผมเดี๋ยวตอนกำลังร้อนนะครับนี่ต้มเทียนนะครับผม นี่ครับตอนต้มนะครับนี่ผมจะทำต้ม ไม่ต้องเอาน้ำใส่นะครับนี่นี่เห็นไหมอันนี้อันนี้คือกองเก่ามัน บางคนถามว่าหนูห้าตัว ใช้ขี้ผึ้งกี่ก้อนอันนี้ไอ้ไม้ก็ตอบไม่ได้ครับผมแต่มันจะใส่ให้มันเกือบเต็มหม้อครับเพื่อว่ามันจะง่ายต่อการ อะไรอะ ต่อการจุ่มนะครับผมถ้าจุ่มครั้งเดียวมันจะได้แบบว่า ให้มัน พอดีเลยพอดีตัวหนูหนูตัวใหญ่ครับจุ่มลงไปนะครับ ครั้งเดียวพอถ้าเรากลับไปกลับมาครับมันจะเปื่อยนะครับผม หนูเราจะเปื่อย กลายเป็นลอกยากครับผมเนาะ เราใส่ให้มันขึ้นมาถึงประมาณนี้ครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยครับผม คิดว่าให้มันท่วมตัวหนูครับผมประมาณใส่โลนึงถ้าเราใช้ไม่หมดนะมันก็จะเหลืออยู่เหมือนเดิมครับผม มันก็จะแห้งเหมือนเดิมผมลืมให้ดูตอนที่มัน เอาขึ้นใหม่ๆนะครับผมให้แห้งให้มันแห้ง มันเย็นมันก็จะเป็นก้อนเหมือนขี้ผึ้ง นะครับผมนี่ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับผมนี่ครับบางคนถามว่าทำยังไง นะครับผมนี่ครับไม่ต้องใส่น้ำใส่ไฟพอประมาณครับผมให้มัน ร้อนหรูนี่ครับ นี่ลักษณะของเป็นอย่างนี้ครับผมใครหาไม่ได้ทักแชทเพจได้ไหมครับผม มีแบ่งปันให้ใช้ครับผมดีกว่า ไวทำได้ไวขึ้นนะครับผมเนาะเอานี่ ผลงานมือนี่ก็ทำนี่นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ขึ้นนี่ สวัสดีครับ